หลายท่านก็อยากจะดูเรื่องหมูเด้งเพื่อจะฮีลใจ
อืม
ผมจริงๆนะ เกรงว่ามันจะโตเร็วเกิน
ตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้นมากเลยค่ะ
โตเมื่อวานนี้ดูภาพ เด้งไม่ใช่ ภาพที่พี่ส่งอ่ะทำไมโตขนาดนี้
ใช่ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยโตเร็วๆอะค่ะ
มันแบบ
ตอนแรกตัวมันเล็กๆอยู่เลยนะคะ
มันดุกดิกดีอ่ะ
หมูเด้งเมื่อวานนี้ที่เห็นเนี่ย
นี่เนี่ยตัวเริ่มใหญ่แล้วเห็นไหมคะ
เต็มกระมังนั่นน่ะ แล้วจริงๆใหญ่กว่านี้แล้วเนี่ยล่าสุดมันโตเร็วเหลือเกิน
ค่ะ
อย่าออกมา เออ
หมูเด้งเนี่ยทำให้เกิดแรงบันดาลใจ ถ้าเป็นเด็กเด็กๆจะต้องรู้ว่าหมูเด้งชอบกินผัก
อ่า
ส่วนถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างพี่ แรงบันดาลใจให้กินขาหมู
<laughs>
อย่าเพิ่งออก
ต้องเอามาเป็นขาเลยนะ
อย่าเพิ่งออก
ค่ะ
เอามาเป็นขาเลย และถ้าให้ดี
เมื่อไหร่เบ้งจะกินเสร็จ
มาแบบคากิด้วยก็ได้
หมูเด้งจะนอนแล้ว
เพราะเมื่อวานดังถึงขนาดไหนรู้ไหม
รอแป๊บสิ
ค่ะ
นางแบบ มีการเอาไปโพสต์
ดูแล้วดูจิกขาดิตัวดูจิก
พอยเท้า
หมูเด้งพอยขาค่ะนี่
ดูความ
อาจจะเกินไปไหม
ท่าเดียวกันไหมล่ะ
นี่
จริตในการพ้อยขาค่ะ เป็นไงคะ
นี่ แล้วมีบางคนการเผชิญหน้าระหว่างเซเลบคนสำคัญสองคน
ลุงยุทธจะเชียร์ใครคะ
ใช่เหรอ
น้องหมีเนยกับน้องหมูเด้งนี่ค่ะเพจจุกรูเขาวาดภาพแฟนอาร์ตค่ะน้องหมูเด้งปะทะพี่หมีเนย นี่แฟนคลับเลยต้องเข้ามาแสดงตัวกันใหญ่เลยค่ะว่าใครเป็นทีมน้องหมูเด้งใครเป็นทีมพี่หมีเนยบางคนแท็กถามหาพี่ยุทธด้วยงานนี้ลุงยุทธจะเชียร์ใครคะ
มันไม่ได้แปลว่าต้องเลือกนี่
<laughs>
ใช่ไหม พี่เข้าใจว่าขณะนี้หมีเนยกำลังโด่งดังและท่าเต้นของหนูนี่กำลังเร้าใจขึ้นทุกวันหลังๆนี่มีการเปิดพุงกันวุ่น
นี่
ขณะที่
ใส่เสื้อเอวลอย
หมูเด้งจะมีจุดอ่อนนิดหน่อยคือหนูโตเร็ว ถ้าลุงมี อะไรที่จะภาวนาอธิษฐานจิตได้ ลุงอยากจะขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้หยุดไว้ตัวแค่นี้ได้ไหม
<laughs> จริงค่ะ
ฮะ
ไม่อยากให้โตเลย
ไม่อยากให้โตเลยใช่ไหม เดี๋ยวยังมีการเมืองอีกนะเดี๋ยวต้องมาไล่เลียงเนี่ยแต่ระหว่างนี้ เราจะไม่ยอมให้เรื่องของพาราลิมปิก ผ่านไป โดย ไม่ได้ตอกย้ำเน้นให้ถึงความสำเร็จ
ค่ะ
ท่านผู้ชม